ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง satangmedia ยิ่งดูยิ่งได้เงิน ข่าวดีครับ ใครลงทะเบียนรับเงิน 3,000 คนละครึ่งไม่ทันไม่ต้องเสียใจครับ ใครที่ลงไม่ทันเตรียมรับสิทธิ์เงิน 30,000 บาท 30,000 บาทนี้ต่อ 1 คนนะครับ ซึ่งสิทธิ์นี้คุณไม่ต้องไปแย่งลงทะเบียนเลย อยู่เฉยๆ ก็ได้รับสิทธิ์ แล้วใครจะได้รับสิทธิ์บ้าง เดี๋ยวมาดูกัน หากคุณชอบข่าวการแจกเงินจากรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรก็ตาม ขอแค่คุณเป็นคนไทย คุณอาจจะได้รับเงิน ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสาร กดติดตามช่อง satangmedia นี้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย การที่คุณกดกระดิ่งก่อน คุณจะได้รับข่าวการแจกเงินก่อน และอาจจะได้รับเงินก่อนใคร กับช่อง satangmedia ยิ่งดูยิ่งได้เงินนะครับ ล่าสุดนี้นะครับ กระทรวงการคลังได้ออกมาบอกนะครับว่าหลายคนเนี่ยสาปกระทรวงการคลังครับคำว่าสาปเนี่ยก็คือแบบด่าทอติเตียนนะครับ บอกว่าเนี่ยคนละครึ่งเนี่ยเปิดมาชั่วโมงเดียวสิทธิ์เต็มแล้ว แล้วคนอื่นจะได้กันไหมทำไมให้น้อยจัง กระทรวงการคลังบอกว่าใจเย็นๆใจเย็นๆ การให้เงินเยียวยาไม่ใช่แค่คนละครึ่งเท่านั้นนะครับ จะมีการให้เงินในส่วนของโครงการช็อปดีมีคืนด้วย ซึ่งโครงการช็อปดีมีคืนนี้จะให้เงินมากสุดนะฮะ 30,000 บาทต่อคน ซึ่งเงินตรงนี้นะครับเป็นเงินลดหย่อนภาษี และจะมีคนที่ได้เนี่ยประมาณ3,700,000 กว่าคน ดังนั้นใครที่ลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ทัน อย่าเสียใจไป คุณสามารถเข้าโครงการช็อปดีมีคืน โดยไม่ต้องลงทะเบียนไปแย่งกับชาวบ้านชาวเมืองไม่ต้องตื่นเช้า ไม่ต้องแบบปวดหัวกับการใช้โทรศัพท์อินเทอร์เน็ตดีๆ คุณก็สามารถได้รับเงินลดหย่อนภาษี 30,000 บาทนะครับ วิธีการลงทะเบียนไม่มีแล้วจะได้อย่างไร อย่างแรกเนี่ยต้องเช็คก่อนว่าคุณเนี่ยมีเงินเดือนไหม ถ้าคุณมีรายได้ประจำเนี่ยประมาณ 15,001 บาทขึ้นไป คุณจะต้องเสียภาษีให้รัฐบาลเนี่ยประมาณ 1,500 บาทต่อปีหรือ 5% แล้วก็จะมีเรทตามนี้นะครับ จนถึงคนที่มีเงินเดือนเนี่ยประมาณ 5 ล้านกว่าบาทขึ้นไป จะต้องเสียภาษี 15,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่งถ้าใครมีเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป คุณสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้โดยไม่ต้องลงทะเบียนนะครับอ่ะวิธีการดูนะครับเขามีการเปรียบเทียบระหว่างโครงการช็อปดีมีคืนและคนละครึ่ง คนละครึ่งเนี่ยใช้สำหรับร้านค้าแผงลอยการซื้อของทั่วไป แต่โครงการช็อปดีมีคืนนี้ คุณซื้อสินค้าที่ลงภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า OTOP หรือหนังสือก็ได้ และการใช้สิทธิ์นี้เนี่ยไม่ต้องลงทะเบียน แต่คนละครึ่งต้องลงทะเบียน และสิทธิประโยชน์นะครับของช็อปดีมีคืนเนี่ยครับคุณแค่ซื้อของแล้วก็นำใบเสร็จเนี่ยไปลดหย่อนภาษีได้มากสุด 30,000 บาทนะครับ แต่สำหรับคนละครึ่งนี้คุณได้เงินแค่ 3,000 และเงิน 3,000 นี้ไม่ได้ได้เงินเลยนะครับ คุณต้องใช้เงินให้ครบ 3,000 คุณถึงจะได้รับเงินจากรัฐบาลครบ 3000 ซึ่งตรงนี้มีความแตกต่างกันเยอะมาก ดังนั้นใครที่ลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ทันไม่ต้องเสียใจ ถ้าคุณมีเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป เตรียมได้รับสิทธิ์เงินลดหย่อนภาษี 30,000 บาท กับโครงการช็อปดีมีคืน ไม่ต้องลงทะเบียนนำเงินไปซื้อของและเอาใบเสร็จมาลดหย่อนภาษีนั่นเองครับ หากคุณชอบข่าวการแจกเงินแบบนี้นะครับ สามารถติดตามได้ที่ช่องนี้ครับ satangmedia ยิ่งดูยิ่งได้เงิน รวมทุกข่าวสารการแจกเงินทุกโครงการของประเทศไทยมาให้คุณ กดติดตามช่อง satangmedia ข้างล่างนี้ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย การกดกระดิ่งนี้คุณจะได้ประโยชน์คือ รู้ข่าวการแจกเงินก่อนใคร และมีโอกาสได้เงินก่อนใคร กับรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ 4:30 สตางค์เปิดไลฟ์สดใครมีคำถามเกี่ยวกับโครงการแจกเงินอะไรก็ตาม โทรมาพูดคุยกันทางช่อง satangmedia นี้นะครับ